สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระศุกร์นะคะที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2566 ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์จะทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีกันย์นั่นเองนะคะจังหวะที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายนี้ย่อมส่งผลกระทบต่อ 12 ลัคนาราศีค่ะ เพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของเงิน ความรักและความสุขนั่นเองค่ะ ดังนั้นเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระศุกร์นี้อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะในวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2566 ดาวพระศุกร์ดวงนี้ได้โคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตานั่นเองนะคะและจะสถิตอยู่ในเรือนพันธุไปจนถึงวันที่ 1 ธันวาคม ปี 2566 ค่ะเรียกได้ว่าตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะที่ดาวพระศุกร์จะเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาพันธุหมายถึงหลักทรัพย์ค่ะหมายถึงที่ทางบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ของคุณหมายถึงความมั่นคงหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานหมายถึงพ่อแม่เครือญาติแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วในจังหวะที่ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเงินทองความรักความสุขเป็นดาวศุภเคราะห์เนี่ยโคจรเข้ามายังเรือนพันธุเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะข้องเกี่ยวกับหลักทรัพย์มากขึ้นนะมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับญาติพี่น้องมีกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกันกับญาติพี่น้องบ่อยขึ้นอาจจะมีงานบุญนะคะเกิดขึ้นงานบวชงานแต่งนะคะพิธีกรรมต่างๆที่ต้องมาเจอญาติรวมญาติกันลักษณะนี้ก็ได้หรือมีงานมีอะไรที่จัดอยู่ในบ้านคุณทำบุญเลี้ยงพระทำบุญขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนคะดาวพระศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ดาวเงินมาอยู่ในเรือนพันธุคุณอาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับครอบครัวใช้จ่ายเงินไปกับหลักทรัพย์บางคนมีเกณฑ์ในการต่อเติมบ้านนะซ่อมแซมรถทำรั้วบ้านเพิ่มหรือจัดออฟฟิศใหม่จัดร้านค้าใหม่ต่างๆนานามันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นค่ะถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้ปรับปรุงสถานที่หรือว่าปรับปรุงสถานทำงานของคุณนั่นเองนะคะดาวพระศุกร์เป็นดาวปุตตะค่ะปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ปุตตะหมายถึงบุตรบริวารปุตตะหมายถึงลูกน้องหมายถึงเรื่องราวใหม่ๆการริเริ่มการต่อยอดการขยับขยายเมื่อดาวปุตตะโคจรเข้าสู่เรือนพันธุจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นได้ทรัพย์สินใหม่ๆค่ะบางคนนะคะมีบ้านอยู่แล้วซื้อบ้านเพิ่มบางคนมีรถอยู่แล้วอาจจะเอาคันเก่าไปแลกมาแลกเป็นคันใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนมีรถอยู่แล้วซื้อรถเพิ่มอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือไม่เช่นนั้นมันจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนได้โยกย้ายหรือว่าเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยโยกย้ายหรือว่าเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะอย่าลืมว่าดาวพระศุกร์นอกจากเขาจะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแล้วเขาก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณด้วยวินาศหมายถึงปุบปับฉับพลันวินาศหมายถึงการไม่เหมือนเดิมหมายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันฟลุกฟลุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ยังหมายถึงของเสียของพังหมายถึงการทะเลาะวิวาทคดีความเรื่องราวในเชิงลบด้วยนั่นเองค่ะเมื่อดาววินาศเข้ามาสู่เรือนพันธุลำดับแรกคุณอาจจะมีเกณฑ์มีปัญหากับคนในครอบครัวนะคะทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่มีความขัดแย้งในครอบครัวความคิดความเห็นไม่ตรงกันนะหรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทางก็ได้ที่มันมีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นอะไรต่างๆนานานะลำดับต่อมาคุณจะมีเกณฑ์ย้ายที่หลับที่นอนชั่วคราวมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลต้องไปค้างอ้างแรมที่อื่นต้องไปนอนโรงแรมไปนอนรีสอร์ทนะต้องไปนอนบ้านเพื่อนบ้านญาติอะไรก็ว่าไปเป็นการชั่วคราวลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ลำดับที่3มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินมากับคนในครอบครัวหรือว่าใช้จ่ายเงินมากับหลักทรัพย์ที่ทางค่อนข้างมากตรงนั้นชำรุดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้พังต้องซื้อใหม่คุณพ่อคุณแม่ป่วยไข้ไม่สบายต้องใช้เงินในการรักษาดูแลท่านหรืออาจจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นรู้สึกว่า ในระยะเนี้ยมันอยู่ไม่ติดบ้านต้องเดินทางบ่อยออกไปข้างนอกบ่อยเดี๋ยวก็พบปะสังสรรค์เพื่อนเดี๋ยวก็ไปร้านกาแฟเดี๋ยวไปทานอาหารนอกบ้านต้องใช้เงินไปกับนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะดาววินาศโคจรเข้ามาสู่เรือนพันธุมันเหมือนกับอยู่ในบ้านแล้วมันร้อนนะคำว่าร้อนในที่นี้หมายความว่าพออยู่ในบ้านแล้วมันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอ่ะพออยู่ในบ้านแล้วมันไม่ happy เท่าที่ควรอ่ะนะออกไปข้างนอกดีกว่าพออยู่ในบ้านแล้วขี้เกียจฟังเสียงคนในบ้านทะเลาะกันอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยมันจะมีอารมณ์แบบเนี้ยเข้ามานะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนแต่ก็เป็นแค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปตลอดนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนก็ลองนำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับดูนะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนในเรื่องของความรักความสุขสิ่งสวยงามเครื่องประดับค่ะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคเพราะฉะนั้นท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้ในชีวิตประจำวันเมื่อดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนพันธุแบบนี้กิจการดีนะการค้าการขายก็จะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นคุณจะมีเกณฑ์การหมุนเงินได้โฟลว์มากขึ้นด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะและใครนะคะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจการซื้อมาขายไปนะคะการแลกเปลี่ยนหรือว่าการบริการลักษณะนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะก็ถือว่ามีจังหวะดีๆหลายจังหวะเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะยิ่งดาวพระศุกร์เนี่ยถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์โคจรมาอยู่ในเรือนดีๆอย่างเรือนพันธุก็ยิ่งเกื้อกูลหนุนนำกันอยู่แล้วนั่นเองค่ะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ